สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาดูน้องแมวที่บ้านกัน เคยสงสัยเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมไอ้เจ้าแมวพวกเนี้ยมันถึงชอบนอนกันจังเลย นอนเยอะมากๆ วันหนึ่งนี่นอนทีก็เกินครึ่งวันเลยนะคะ มันจะเผลอลุกขึ้นมาเล่นแป๊บเดียว ที่เหลือนอนค่ะ นอนแบบ นอนปลุกยังไงก็ไม่ตื่น จริงๆนะคะ เนี่ยอย่างวันเนี้ยก็ไม่ตื่น สะกิดไปเถอะ สะกิดยังไงก็ไม่ยอมตื่นเลย อ่ะ มาดูกัน ดู ไม่ตื่น ไม่ยอมตื่น สะกิดไปเถอะ ทั้งเกาทั้งลูบ โอ้โห ชอบใหญ่เลย ไม่ตื่นจริงๆ มันนอนเยอะมากๆ สุดท้ายก็มา search เจอใน Google ว่าลูกแมวทั้งหลายนั้นที่ชื่นชอบการนอนหลับเป็นที่สุด ซึ่งจริงๆแล้วแมวส่วนใหญ่ก็จะนอนประมาณ 13-16 ชั่วโมงในแต่ละวันเลยนะคะ โดยที่เหตุผลนั้นง่ายนิดเดียวค่ะ เนื้อเป็นแหล่งอาหารที่อุดมไปด้วยพลังงาน และการนอนหลับจากการกินอาหารในแต่ละมื้อนั้น จะช่วยให้พวกเขาสามารถสงวนพลังงานไว้ได้ ดังนั้นถ้าครั้งต่อไปทุกคนเห็นว่าน้องแมวเหมียวของคุณแอบงีบแล้วก็อย่าเพิ่งไปหาว่าเขาขี้เกียจเสียล่า แต่ก็ควรเข้าใจว่าเป็นพฤติกรรมทางธรรมชาติในการสงวนพลังงานและการเตรียมความพร้อมสำหรับการล่าครั้งต่อไปนั่นเอง เหมือนกับญาติญาเสือสิงโตของพวกเขานั่นแหละค่ะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากวิสกัตนะคะ เขาไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะ ไปแอบขโมยข้อมูลเขามา ขอบคุณมากๆนะคะ และเจ้าตัวนี้มันจะชอบนอนตะแคงข้างนะคะ ไป search เจออีกว่า เพราะว่ามันจะรู้สึกผ่อนคลาย ปลอดภัยแล้วก็สงบ แมวจะนอนตะแคงข้าง ยืดแขนและขาได้อย่างเต็มที่ เพราะไม่จำเป็นต้องปกป้องอวัยวะสำคัญอย่างบริเวณหน้าท้อง ทำให้แมวมีแนวโน้มที่จะหลับสนิทได้ในท่านี้นั่นเองค่ะ